โอ้ยตื่นเต้นมาก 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 ต้องมีคัตเตอร์ก่อน ต้องมีคัตเตอร์ก่อน Oh my god
เนี่ยในกล้องเป็นสีเหลืองแต่ว่าเรื่องจริงเป็นสีทอง
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไซส์สวัสดีนะคะ
วันนี้ไอจะมา unbox ของที่ไอไม่เคย unbox มาก่อนนั่นก็คือ iMac เป็นการ unbox ที่ตื่นเต้นมาก
คือไออะกรี๊ดจนบ้านแตกตัวแตกตั้งแต่วันแรกที่เห็นรูปภาพว่า Apple เขาออก iMac สีเหลือง และไม่ใช่แค่สีเหลือง คือจริงๆเขาอะออกมาเจ็ดสี ซึ่งจริงๆไออะ
มีโครงการที่คิดเองกับตัวเองว่า
อยากซื้อทั้งเจ็ดสี อยากซื้อทั้งเจ็ดสี
ไปไว้ในออฟฟิศใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ น้องๆทุกคนนั่งเรียงปุ๊บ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 เจ็ดสีเป็นสีสายรุ้งคือภาพแบบชัดมากว่าเราต้องเป็นออฟฟิศแรกในประเทศไทยที่มี iMac เจ็ดสีวางเรียง
แต่ตัดกันมาที่ความจริง ออฟฟิศยังสร้างไม่เสร็จ และเครื่องทั้งเจ็ดเครื่องก็คือราคา เพราะฉะนั้นเราจะมาทำความฝันให้เป็นจริงขั้นที่หนึ่งก็คือ
คือพูดนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีสีอื่นสวยเยอะมาก สีม่วงก็คือสวย สีฟ้าก็คือดี สีส้มก็คือแบบ แต่ว่าทางเราอะตัดสินใจง่ายมาก เพราะว่าเป็นแบบ เป็นชะนีสีเหลืองก็คือแบบตัดสินใจแบบเลือกสีเหลืองมาแบบไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าชอบสีเหลือง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเห็นของจริงไปพร้อมๆกันค่ะ โอ้ยตื่นเต้นมาก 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 ต้องมีคัตเตอร์ก่อน ต้องมีคัตเตอร์ก่อน
ไม่ใช่แค่ไอตื่นเต้นนะคะ คนนี้ก็ตื่นเต้นด้วย
ตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันดีกว่า อันนี้คือเป็นด้านหลัง จริงด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่ะ แล้วเมื่อกี้คือโชว์ข้างหลังมาตั้งนาน
จริงๆข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ทัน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 
อ่ะเดี๋ยวก่อนรู้เลยว่าไม่ใช่สาย tech แกะไม่เป็นเวอร์ให้ดู detail ก่อนค่ะ นี่ที่ถือเขาเป็นแบบนี้ เป็นแบบสายผ้าผ้าสีเหลืองด้วยนะ นี่ก็เขียนเป็นสีเหลืองด้วยนะ Oh my god มันเหมือนจะเป็นสีทองชาดาวางแกะก่อนฉันเธอเฮ้ย เฮ้ย นี่มันทองนะ
คือทุกคนเห็นเป็นสีทองหรือสีเหลืองอะคือเรื่องจริงไอรู้สึกว่ามันแบบ
ทองอะด้วยวัสดุอะมันดูแบบเป็นสีทองอะ
แต่ว่าด้วยเนี่ยเป็นสีเหลือง แต่ในนี้เป็นสีทอง เนี่ยในกล้องเป็นสีเหลือง แต่ว่าเรื่องจริงเป็นสีทอง
แล้วคือบางมากค่ะทุกคน คือไอซ์อะไม่แน่ใจเรื่องเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตเอา แต่ว่าเนี่ยคือมันบางมากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ปกติพกแบบอ๋อเขาเรียกอะไรนะ MacBook MacBook ตลอด iPad ตลอด อันนี้คือบางมาก
แล้วคือเนี่ยดูดิ มันยกได้ง่ายมาก แปลว่าเราสามารถที่จะแบบว่าเปลี่ยน location ของคอมได้เรื่อยๆ คืออย่างวันนี้อาจจะแบบมานั่งตรงนี้ แล้วก็อาจจะแบบไปนั่งที่อื่นก็ได้
นี่ค่ะสวยมากเป็นสีนี้อ๋อ มันต้องแกะอีกหนึ่งชั้น
นี่คือสีที่แท้จริง
เหลืองทองเหลืองทองผ่องอำไพ
แต่เขาเรียกสีนี้ว่าสีเหลืองนะ ไม่ได้เรียกว่าสีทอง
เหลืองทองผ่องอำไพ Hello Hi ว้าย เล็กมาก
เล็กแล้วก็บางมาก คือแบบว่าเขาทำงานตรงไหนเหรอ คือนี่ทั้งหมดทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วเหรอ คือเท่าที่รู้มันเป็นชิป M1 ซึ่งน่าจะแปลว่าเล็กมากแหละ เพราะนี่คือแบบว่าแต่ก่อนต้องเป็นคอมมีต้องมีตัวอย่างนี้ไม่มีเลย
แค่นี้เลยเดี๋ยวมาดูของอื่นในกล่องกันและสิ่งอื่นๆในกล่องก็จะเป็นนี่เลยค่ะคีย์บอร์ดหู
คีย์บอร์ดก็เป็นสีเหลืองไปด้วยหุยบางมาก ทุกคนดูดิ บางมากกลายเป็นสีเหลือง โอ๊ยอันนี้ไม่ทองแล้วนี่เหลือง
เหลืองแบบเหลืองมาก อุ๊ย แล้วก็นี่ค่ะ detail คือเป็นเหมือนแบบผ้าๆแบบนี้ ตรงนี้ก็แบบเป็นสายเสียบ อุ๊ย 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 นี่อะไรอ่ะ อุ๊ย เทคโนโลยี what is it
คืออะไรอ่ะสายชาร์จแบตเหรอโอ๊ยอะไรไม่รู้แต่ว่าสีสวยมาก
สีใสคือสวยมาก เป็นสีเหลืองแบบพาสเทลสวยมาก ดูดิ สีมันแล้วไปเลยอ่ะ ได้กลิ่นหอมแม็ก ฉันได้กลิ่นหอมแม็กเฮ้ยไม่ใช่แมคโดนัลล์นะ ตอนนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นแบบ โอ้ คู่มือต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็นสายนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเสียบกันดีกว่า
ส่วนตรงนี้สีขาวๆ อ๋อ เป็นเมาส์ อ๋อ นี่เป็นที่รองเมาส์ แล้วก็นี่เป็นเมาส์ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เป็นที่รองเมาส์เหรอ มันคืออะไรวะ คืออะไรวะ ไม่ใช่อ่ะ มันคือ trackpad เหรอ
คนค่ะไอไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้มันคืออะไรอ่ะ เนี่ยมันแบบว่ามันมีปุ่มตรงนี้ปึ๊บเปิดปิดได้ แล้วก็มีที่เสียบ แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีความลาดเอียง ซึ่งไม่ใช่เป็นที่รองเมาส์เดาว่าเป็นแบบเนี่ยแผ่นๆปึ๊บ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 
ใช่ปะ Magic Keyboard พร้อม Touch ไอ ดี ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ Magic Keyboard แต่อันนี้คือเมาส์ ถ้าเกิดดูด้านหน้าก็คือเป็นสีขาวปกติเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูด้านข้างๆปุ๊บก็จะเห็นมีความแบบสีทองนิดนึง สีเหลืองนิดนึงนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ คีย์บอร์ดหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่ง
มันบางเล็กแล้วก็แบบว่าฉันรู้สึกว่าไอสามารถที่จะแบบพิมพ์แบบแบบถืออย่างเงี้ยเลยอ่ะ
แล้วตรงนี้นะคะ ตรงหัวมุมอ่ะ เขาจะมีเป็นแบบ Touch ไอ ดี ที่สามารถจะแบบกดปึ๊ก แล้วก็สามารถจะทำอะไรต่างๆได้เร็ว
คือไอมี MacBook แล้วก็เวลาเรา touch ตรงมุมขวาบนเนี่ยมันจะสามารถ login mail login ต่างๆได้ง่ายมาก ซึ่งอันเนี้ยก็มีเช่นกันเป็นปุ่มขวาบนเหมือนกัน
แต่ดูดูทำมาดี ดูทำมาอย่างตั้งใจเป็นมุมที่แบบดูเรื่องอะเล็กมากเบามากสีสวยมาก รู้แล้วเขาเรียกว่า Magic Trackpad นะคะ ก็คือสามารถเอาไปใช้เหมือนในโน้ตบุ๊กอะเหมือนที่เราแบบว่าเนี่ยซูมเข้าซูมออกแบบจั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 บอะไรเงี้ยเผื่อคนที่ถนัดการใช้ MacBook ซึ่งก็คือทางเรานี่เองก็คือแบบ อะไรได้เลย
ก็คือไม่ต้องเป็นพฤติกรรมของเรา คือคอมอะเปลี่ยนให้ตัวเองอะมาทันเรา ฉลาดมาก
ส่วนสายสีเหลืองอันนี้หัวจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นหัวสำหรับ iPhone แล้วก็อันนี้เป็น ยู เอส บี-C ซึ่งเอาไว้ทำอะไรอะ <laughs> เอาไปชาร์จแบตโทรศัพท์เหรอเดี๋ยวนี้นะ
เขาไม่ได้เอาไว้ใช้กับเมาส์ไม่ได้เอาไว้ใช้กับอันนี้ เฮ้ยเขาเอาไว้ชาร์จแบตมือถือจริงๆปะเนี่ยใช่ปะเพื่อเวลาชาร์จแบตมือถือจะได้แบบเข้ากับเครื่องเนี่ยหรอ
หรือไว้ชาร์จพวกไอ้นี่เปล่า
ไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่ นี่มันเป็น ยู เอส บี-C ซึ่ง อ๋อไม่ใช่ชาร์จอันเนี้ยแหละ
แล้วก็ชาร์จกับ
ไม่ใช่
เฮ้ยแต่ว่าก็เอาไว้ชาร์จมือถือก็ได้ไง <laughs> รู้เลยว่าเด้อ
ปลั๊กนะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้เป็นสามรู แล้วก็อันนี้เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นที่เสียบจากคอม ซึ่งมันจะมีรูตรงนี้ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นรูที่แบบเอาไว้แบบเสียบอินเทอร์เน็ตปุ๊บเข้าไปได้เลย ที่ทำให้มันเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นแบบเอาไว้จิ้มกับคอม very easy มากๆ
Oh my god Oh my god Oh my god
นี่คือพร้อมใช้แล้วนะ กดเปิดปุ๊บก็คือใช้ได้เลยนะเนี่ยตื่นเต้นอ่ะ กดเปิดแล้วนะ
หนึ่งสองสาม เชิญชมถ่ายทอดสดค่ะ เหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือนแล้ว
มันมีกลิ่นไหนเลย สวยมาก
Hello Hola Hello Bonjour こんにちはอ่านไม่ออกแล้ว
ทำไงอ่ะ เราก็กดได้เลยเหรอ กำลังเชื่อม Apple ไอ ดี นะคะ ให้มันแบบรู้จักกันอยู่เลิศ
คุณแม่อยากเล่นคอมครับ ผมชื่อนาโชอยากเล่นคอมครับ
Set up Touch ไอ ดี ค่ะ
A few moments later.
เสร็จแล้วค่ะ และนี่คือ iMac อันใหม่ของ ยังตั้งชื่อไม่ออกเลยอะทุกคน มันน่ารักมากเลยอะ
ขอให้ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อเข้ามาดีกว่า ดูสิ น้องเขาสีสวยมาก เหลืองมาก ทองมาก แล้วก็ดูแบบพกพาง่าย
คือคือคือมันเป็นคอมตั้งโต๊ะแต่มันดูพกพาง่ายจริงๆ ก็ไม่รู้จะพูดไงดีเลยอะเดี๋ยวต้องตั้งชื่อ
ขอให้ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อน้องนะคะ คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างเลยว่าไอควรจะตั้งชื่อน้องว่าน้องอะไรดียุ ยุ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ย
ไอได้ข่าวมาว่ากล้องมันชัดมาก ซึ่งสาวๆอย่างเราเนี่ยไม่ได้สนใจอะไร ไอคิดว่าเดี๋ยวไอจะลองหาทำไลฟ์ที่นี่สักหนึ่งครั้งว่ามันได้หรือเปล่านะ แต่ว่า
ขอลองดูกล้องหน่อย เพราะว่ากล้องมันเหมือนจะชัดมาก มี photo booth โชว์มาถ่ายรูปกันหน่อยลูก สาม สอง หนึ่ง
เอาใหม่รูปเอาใหม่อีกทีมันจะเป็นรูปแรกในนี้เลยนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย สีสวยมาก รูปดูชัดมาก อีกทีนึงนะ อีกทีนึงมาลูก อันนี้ไม่ดีเลยเฮ้ยไม่ได้เล่น photo booth มานานมากแล้วอะ จริง สรุปความพึงพอใจในการ unbox ครั้งนี้นะคะ ก็พูดเลยว่า happy มาก มันสวยงามมากเลย มันแบบ
มันเหมาะกับผู้หญิงกระดุงกระดิ่งแบบไอซึ่งจริงๆแล้วอะความใฝ่ฝันที่อยากจะมีเจ็ดสีมีเจ็ดสีก็ยังคงไม่ละเลือนลางหายไปนะคะ ก็หวังใจว่าสักวันหนึ่งออฟฟิศของไอจะมี iMac เจ็ดสีวางเรียงกันได้สาธุ
แต่ก็คือตอนนี้ไอพูดเลยนะคะว่าส่วนตัวของไอเองอะคือมีอุปกรณ์ Mac เยอะมาก แล้วก็มีหลายสีด้วย
เริ่มจากคอมสีเหลือง แล้วก็ MacBook สี rose gold iPad สีฟ้า iPhone สีขาว แล้วก็ Apple Watch สีชมพูค่ะ
เฮ้ย คือแบบมีหลากหลายเฉดสีจริงๆ ไม่ซ้ำกันเลย ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องมีของครบทุก category ขนาดนี้ แต่พูดเลยนะคะว่าของแต่ละอย่างมันก็ใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกัน ซึ่งไอก็ไม่สามารถเลือกได้ ก็คือมีทุกอย่างไว้ก่อนเลยก็แล้วกัน แต่สำหรับวันนี้ไอก็คือต้องขอลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมมาช่วยกันคอมเมนต์ตั้งชื่อน้องไอไอนะคะแต่วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย